ฮ่อย มาต่อเลย ไม่พูดมากเลยครับ ไปเลย รีบเล่นให้จบเลย ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ลงมาแล้ว มาเลย
Are you all right?
Are you right? กู alright แล้ว พี่หมีตบแม่งเนี่ย เอาอุ้มเฉยเลย ตบหัวสองทีครับ
Whoa.
โว้
What is this place?
สถานที่นี้มันอะไรกันเนี่ย กูแปลอันเดิมหรือเปล่า มันซ้ำหรือเปล่า
A playhouse? What's that doing here?
นี่มันบ้านของเล่นหรือเปล่า <laughs> ใช่วะ บ้านของเล่นกูแปลตรงตัวเลยเพเฮาเนี่ย
Is it locked?
มันล็อกเห รอ
I might be able to open it from the inside if you help me up.
สงสัยมันต้องการการเปิด จากข้างในนะ ฉันช่วยได้ พี่หมีมึงไปเลย มา เปิดดิ
Whoa, look at this place.
โว้ ดูสถานที่นี้สิ เปิดแล้ว อะไรเนี่ย
Listen. There it is again.
ฟังสิ
It sounds like it's coming from behind this door.
เสียง นี้ มันชอบมันมาจากหลังประตูนี้
There must be a way to open it.
เราจะเปิดยังไง
It seems like these are connected somehow.
สงสัยมันต้องมีอะไรเชื่อมต่อ ใช่ป่าวะ กูใส่แม่ง ใส่ไม่ได้ พี่หมีมึงอย่าซนมาก เดี๋ยววีฟูมันก็มาอีกหรอก แค่เสียงกูก็หลอนแล้ว เข้าใจไหม พี่หมี
Maybe it requires some sort of key.
ฉันมีคำถามนะว่ามันอะไรคือกุญแจ
Is there anything we can use?
มีอะไรที่สามารถใส่ไปได้บ้างไหม มีครับ ใส่แม่งเลย เล่าความเก่านะครับ นี่ รู้สึก ปิดฝาไป ปิดให้สนิทสิ ปิดอีก หมุน อึ๊บ ใช้แรงงานเด็กเนี่ย จะแจ้งตำรวจแม่งเลยพี่หมีเนี่ย
<gasps> Look!
ดูสิ
What happened? Why didn't it open?
มันมีอะไร อะไรวะ จะเปิดมันยังไงเนี่ย
Let's find a way to open it.
เรามาหาทางเปิดมันกันดีกว่า มา อะไรอะ กดแล้ว พี่หมีให้ เอา
What did you find?
ให้
It's rather small, but it looks like my paws might fit.
มันต้องหาอะไรที่ลงตัวนะครับ ที่ใส่ไป
Aha! It's a button.
อ๋อโห มึงพี่หมีเป็นไรเนี่ย
That's it.
เปิดแล
Seems like the memory you share with her
้ว ดู สิมันเป็นความทรงจำที่
unlocked the door.
ถูกอันล็อกมาแล้วหลังประตูนี้
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her.
เอาล่ะ
It looks like we need 3 more.
เราสงสัยต้องการ3อย่างครับ ขาดอีก 3 อย่าง
I wonder where this will take us.
พี่หมีมันขึ้นมา เลย
And to be honest, it scares me a bit.
ตบหัว 2 ทีเป็นธรรมเนียมนะครับ
But don't worry, I'll do my best to keep you safe.
ไม่ต้อง ห่วง ฉันจะช่ว ยเซฟรักษาเอง
Pick me up whenever you're ready to go.
โอ้โหเฮ้ยไม่อยากจะลงไปเลยเนี่ย นั่นไหนก็ลงแล้วโหลดคือหน้าโหลดเลย โอ้ย ปิดไฟด้วยเนี่ย ไม่อยากจะบอก อุ๊บ ที่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่คนเดียวซะด้วยสิ
Well, this doesn't look too bad.
คาน โอ้ดูสิ มันเป็นความทรง จำ
I hope the memory is close by.
อ๋อแหลกแหลกแหลก frame rate ตก อุ้ยขึ้น อุ๊บอ่ะ ว้าย แล้วมันอะไรกันเนี่ย มีดอกไม้ด้วย ไปทางนี้ใช่บอ คืออะไรเนี่ย อ้าว โดดข้ามไม่ได้ด้วย ต้องการอะไรเหรอ อ๋อ เก็บของ เอ้า หมุนเฉยเลย เอา เดี๋ยวก่อนนะ กูลองวางไว้ที่เดียวแล้วมันจะหยุดปะวะ วางไม่ได้ด้วย ไหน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 อยู่ไหนจ้า นี่นี่ตรงนี้ อื้อ วางไม่ได้ ไปเถอะ ไปเลยท่านผู้ชม หลบซ้ายหลบขวา โห เข้าซอก
Whoa,
เข้าซอกช่อง โว้
over there.
ว
It looks like another memory across that bridge.
มันเป็นความทรง จำ อะไรอะ เอาแล้ว ไม่ธรรมดาซะแล้วเกมนี้ อาจจะไม่ใช่เกมหน่ำแนมเด็กๆน้อยๆ อย่างที่เราคิดก็เป็นได้นะครับ <laughs> กูคิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย สไลด์อีกแล้ว อู้ โอ้โห มันน่าดูเลย สไลด์ทั้งวันเลย
Is there a way up this tower?
มันเป็นหอคอย อะไรเนี่ย เก็บมา Please tap inventory กดของกูมี2อันแล้ว อ้อ เหมือนให้เราหาของนะครับ จังหวะนี้ เหมือนให้เราหาอีกอันเนี่ย อีก4อัน ลองขึ้นทางนั้นก่อนดิ ขึ้นได้เปล่า เดินกระตุก ปรับแป๊บเลย เอากดอะไรเนี่ย เอาแมว กด option ปิดหน้าเลย control left spin left shift รู้แล้วว่า left shift แต่กูอยากให้มันกด left ครั้งเดียวแล้วมันวิ่งตลอดเลย เข้าใจป่ะ ไปได้ปะ ไปไม่ได้เว้ย ติดอะไรเนี่ย เอ้ย ติดซ้าย โอ้โห อะไร อ๋อ มันเป็นคันโยกไม้ อะไรสักอย่าง ไป เดี๋ยวรอช้าคานเลยพวก อยู่ในถ้ำอะไรเนี่ยครับ อุ๊บ เจออันหนึ่งแล้ว โอ้โห มืด เอาแล้ว ไม่อยากจะคิด ล็อกอีก ชิบหายแล้ว ไม่เอานะ โอ้โห มีรังสีครับ มีรังสีบ่งบอกว่ามึงอย่าเปิดออก เปิดให้กูด้วยครับ ใจดีจริงๆ จังหวะนี้ครับ เอียงหัวนิดนึงนะครับ
We should be careful.
ประตูตรงนี้เปิดแล้วครับ โอ้โห อ่าฮะ โอ้โห จังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โห สัญญาณเลยครับ อย่างนี้เป็นสัญญาณบอกเลย ไปไม่ได้ ทำไมถึงไปไม่ได้ โอ้ย ห้อย ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เหมือนมีพลังงาน ขนลุกเลยเนี่ย จริงๆนะ ตอนเนี้ย โคตรอยากเล่นให้จบไวๆเลย เอ้ย ล็อกเหรอ ไม่เป็นไร ไปเปิดก็ได้ เอาแล้ว เสียงมาอีกแล้ว เฮ้ยทำไมหัวใจมันเต้นอย่างนั้นอ่ะ เอาแล้วไง โห คุณหลอน หลอนจริงเลย อ๋อ นี่ครับอีกอันหนึ่งเจอแล้ว ไม่หยิบไม่ได้อ่ะ ต้องยืนเหรอ เฮ้ย โหยหมาเอ้ย มันต้องเอาอะไรมาเปิดอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ สงสัยปล่อยไปก่อน ไปที่อื่นก่อนดีกว่า ไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้ยติด โอ้โห โอ้โห โอ้โหย อ๋อแล้วครับ นี่ครับ ดึงออกมา ออกไป เฮ้ยทำไมหัวใจมันเต้นอย่างนั้นนะ ไม่เอาอีฟูเลยนะ ลงไปเลย เฮ้ย โอ้โห มีบริการปิดฟรีที่ดีฟิตด้วย กูเรียกพี่หมีเลย พี่หมี กด F พี่เรียกพี่หมีเหรอ เออดีเว้ย แสงสว่าง เก็บได้ด้วย มันเป็นอะไรรูปวาด อะไรอ่ะ
This place creeps me out.
สถานที่นี้ มัน
I hope your mother is okay.
เป็นความหวัง แบบอะไร โอ้ย หลอนจริงๆครับ จังหวะนี้ครับ มาเจออีกอันหนึ่งละนกฮูก นกฮูกที่รัก ไหนทางออก นี่ไง เจอแล้ว ไปนู่นเลย เปิดดีปะวะ อุ๊บ เอา เอาไป เอ้ย เอา เปิดไปแล้ว ฮ่า ฮ่า ชีวิตต้องเดินต่อไปครับ ไอ้อันนั้นสงสัยมันต้องการ มันต้องมีอะไรบางอย่างไปเปิดมัน โอ้โห ชิบหายแล้ว จังหวะนี้ <sighs> จ้ำเลยครับ จ้ำเลย ทางนี้ทางอะไรอ่ะ มายัง มาแล้วนี่หว่า ไปไม่ได้นะครับ เหมือนมันต้องไปเอาอันนั้นอีกอันหนึ่ง ไป แล้วยังไม่รู้วิธีเอาเลย เอาไม่ได้อ่ะ พี่หมีมาช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้อ่ะ เปิดไม่ได้ครับ <sighs> หลอน เอ้ย ไปไม่ได้ ไปเถอะ ที่อื่น เราต้องเดินอย่างชายชาตรีครับ เราห้าวเราหาญนะครับ อย่าไปกลัวอีฟูนะครับ อ้อย โดดไม่ได้ ข้างบนสไลเดอร์มีอะไรเปล่า เซิร์ชก่อน ค้นหาข้างบน ขึ้นได้ ไม่มีอะไร ให้ดูวิว ไซด์ สนุกไหมล่ะน้อง พี่ไม่สนุกกับน้องด้วยแล้ว พี่ไปดีกว่า เป็นเกมแรกเลยเนี่ย ทำให้ผมขนลุกเนี่ย มันวังเวงไงก็ไม่รู้อะ ไปใส่ก่อน ใส่ไป ใส่อีก2อัน ยังไม่ได้ไปดูบนบ้านเลย เซฟแล้ว โอ้โห มีเซฟให้อย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่ มันขึ้นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ใส่มันต้องการ ไอ้ลูกบอลอันนั้นนะครับ เพื่อไปหน่วงน้ำหนักไว้ พี่ฟูครับ ไม่เอา ตอนนี้ไม่เอาครับ ไม่พร้อม ทางนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้มาเลย อ๋อ มาแล้วเหรอ ทางเดินกลับไปดิ แค่ตุ๊กตามันก็เลือดออกอ่ะ ใช่ พี่หมีอยู่เป็นเพื่อนหน่อย มีพี่หมีแล้วอุ่นใจ ไปไม่ได้แล้วมันปิดทางไว้แล้ว มีหมีครับ มีผี มีหมีดี ดี อะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ พูดไม่ถูกนะเนี่ย โอ๊ย มีพี่หมีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ แหม กว่าจะเรียงคำพูดได้ ยังไม่เข้าใจเลยอันนั้น ต้องใส่ ต้องไปอันนั้นอันเดียวแล้ว ไปลุย ไป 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 ที่เดิมเลย ไม่ใช่ เอ้า แล้วก่อนนี้มันเป็นทางเดิมที่เรามาใช่ไหม ใช่ครับ นี่มีคนปิดไว้ แล้วที่ไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกนะ โอ้ นี่ไง ใช่ปะวะ ตันอะ ถ้าเกิดปิดซาวในหูได้มันจะดีมากเลย เอ้ยที่ไม่พูดนี่ไม่ต้องสนไม่ต้องงงอะไรนะครับ ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ มันพากูหลอนนะเกมเนี้ย แต่อีทางที่ไปเอานั่นอยู่ไหนนี่ อ๋อกูว่างงมาตั้งนาน ไอ้ล้อนี่มัน ตัวปัญหานี่เอง อ๋อเลยครับทำยังไง นี่ดู ทางนี้ทางนี้ โอ้ย ตะกี้แบบขนลุกสู้เลยอะ มาเอาไอ้เหี้ย เอา ต้องเปิดให้สุดได้เว้ย เก็บมาแล้ว มันคงไม่มีพลังงาน ไปใส่ครับไปใส่ ม้าหิน ที่รักของเรา ข้องใจครับทางนี้มันต้องเป็นทางที่ไปได้แน่ แต่แค่ไม่รู้ว่าจะไปยังไง ว่าต้องปีนทางนี้ไปวะ อ้าวใช่ด้วยเปล่าใช่ด้วย อ๋ออีกอันนึงอยู่นี่ ครบแล้ว โอ้โห รู้ทันทีว่าต้องมีพลังงานนะครับ ซาวมาแล้ว หุย พี่ฟู ร้องอะไรนักหนา ต้องไปแล้วครับ เราต้องสู้มันครับความกลัว สิ่งที่เราต้องสู้นะครับ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ เป็นพลังงานอะไร โอ้ รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับ เฮ้ย มันไม่เครียดอย่างงี้ เล่นเกมอย่างงี้ต้อง เครียดขนาดนี้เลยเหรอ เป็นไงเป็นการครับวัดใจกันไปเลย วัดใจกันไปเลย อย่าไปกลัว ไงบอกแล้วครับอย่าไปกลัวครับ มันก็แค่ความกลัวที่ทำให้ กูหลอนนะ มารีบใส่รีบไปกันดีกว่านะ อึ๊บปะ ขึ้นได้แล้ว ไม่มีอะไรเลยโอ้ เกมอะไรไม่รู้ไร้สาระ ขึ้นไปเลยครับ คานไปด้วยความรวดเร็ว คานไปแล้ว ฮึบ อุ้ยขนลุกแล้วเมื่อกี้ จริงๆอ่ะ แบบ ทั้งตัวเลยเมื่อกี้ แบบลุกแบบฟึบไปเลยอ่ะ โอ้โห จะอะไรกันนักหนาเนี่ย กูหันหลังเลยครับ หันหลังให้เลย พากอะไรไม่ออกเลย จริงๆจังหวะนี้ ปึ๊บอ้าว มาไหนอ้าวโหตกใจ หมดเลย
All right then, one more time. But that's it.
อะไรอะแม่ อะไรครับแม่ กดแล้ว คุณแม่ คุณแม่หายไป ทำไมคุณแม่ชอบทำให้ผมเป็นห่วงอย่างนี้ครับ คานเลย
Oh,
โอ
finally.
้
We must be getting closer.
finally ฉันเข้าใจละ ตึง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  เพลงนี้อีกแล้วครับ ไปเลย ลงไปเลย อุ๊บ โหลดอิงครับ ลงมาแล้ว อุ๊บจ้ะ
<sighs> We made it back.
กูห้ามเลยเฮ้ย พี่หมี กูลองไม่เก็บพี่หมีนี่เป็นไง ไป อุ๊บ
We have to find a way to safety.
มันมีทางที่
Find a way out of this mess.
อะไรก็ไม่รู้ที่ปลอดภัย ประตูเปิดไว้ได้ด้วยครับ พี่หมีนี่มันก็ไม่ต้องเปิดแล้ว
Your mother.
แม่ของนาย
She must be so worried about you.
เขาอะ อะไรก็ไม่รู้อะกูแปล ไม่ถูก
But don't be afraid. You and me will work this all out together. I know we will. Well, you know the ropes by now.
มา คงต้องใส่ชิ้นของชิ้นเสียงสั่นเลย ใส่ไปเลยครับอันเนี้ย เรียบร้อยครับ ชิ้นที่สอง ใน memory ของคุณแม่เรานะครับ ปิดไป หมุน อุ๊บ หมุนสิ หมุน ใช่แล้ว อย่างนั้นแหละ เรียบร้อย อีกแล้ว อีกแล้ว
Yes, she sounds clearer now, don't you think?
ใช่แล้ว
Whoa.
โอ้
Come on, we have no time to lose.
ไปกันเถอะ ไม่มีเวลา
Watch your step.
พอแล้ว
Whenever you're ready.
ผมยังไม่พร้อม ไว้เจอกัน part หน้าครับ สำหรับ part ที่2นี้ก็ขนลุกครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า คราวนี้ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ บาย